Cook and Baker by คุณหญิง สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะมาสอนทำแซนด์วิชไส้ทะลักนะคะ ลงทุนน้อยกำไรดีค่ะ เหมาะกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ สามารถทำแซนด์วิชขายกันได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นวัตถุดิบไส้แฮมชีสค่ะ ต่อด้วยวัตถุดิบของไส้ไข่ดาวปูอัดนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมพับกล่องแซนด์วิชขนาด 5x14.5 x 10 เซนไว้เลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ค่ะ เริ่มจากทอดไข่ดาวนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็ให้ลวกแฮมนะคะ ในน้ำร้อนจัดๆค่ะ เริ่มจากทำแซนด์วิชไส้แฮมชีสกันก่อนเลยค่ะ เตรียมขนมปังโฮลวีตนะคะ ทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ ซึ่งจะได้จำนวน 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ใช้เนยสดเค็มนะคะ ที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ทาลงบนขนมปังทั้ง 4 แผ่นค่ะ ทาให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ ทำไมหญิงถึงใช้เนยสดเค็ม เนยสดเค็มจะมีความเค็มนิดหน่อยค่ะ เค็มไม่เยอะนะคะ จะทำให้แซนด์วิชของเรามีรสชาตินะคะ ทาเนยสดเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ชีสวางลงบนขนมปังค่ะ ต่อด้วยแฮมนะคะ ที่เราลวกไว้แล้วค่ะ วางลงบนชีสอีกทีหนึ่งค่ะ จากนั้นใช้น้ำสลัดนะคะ ค่ะ ต่อด้วย ซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มะเขือเทศสดนะคะ ตามด้วยผักสลัดค่ะ สำหรับผักสลัดเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นผักกาดแก้วห่อก็ได้นะคะ สำหรับเมนูแฮมชีสค่ะ ใส่ผักเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นเป็นเมนู แซนด์วิชสลัด เน้นผักนะคะ ลูกค้าจะชอบทานกันมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะ จะขายดีมากๆ เมนูนี้นะคะ หญิงทำขายทุกวันอยู่แล้วนะคะ เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ต้องการทำเป็นอาชีพนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ให้ตัดเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ไส้แน่นๆกันไปเลยค่ะ ค่ะ แซนด์วิชแฮมชีสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ใส่กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูไข่ดาวปูอัดกันต่อเลยค่ะ ใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะ ทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ แล้วก็ ทาด้วยน้ำสลัดนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ ทั้ง 4 แผ่นค่ะ เมื่อเราทาน้ำสลัดครบทั้ง4แผ่นแล้วให้นำปูอัดนะคะ ใช้ส้อมนะคะ กรีดอย่างนี้เลยค่ะ ให้เป็นเส้นๆค่ะ วางลงบนขนมปังนะคะ ขนมปังคู่หนึ่งหญิงใช้ปูอัดจำนวน2ชิ้นนะคะ แน่นๆกันไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ ใส่น้ำสลัดลงไปในปูอัดเลยนะคะ ใส่ให้เยอะๆชุ่มๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับแซนด์วิชไข่ดาวปูอัดหญิงจะใส่แครอท ด้วยนะคะ เป็นแครอทสดเลยนะคะ วางลงข้างบนเลยค่ะ อย่างที่หญิงบอกค่ะว่าแซนด์วิชของเราเราเน้นเป็นผักสลัด แซนด์วิชสลัดนะคะ เราจะใส่ผักเยอะมาก จากนั้นนะคะก็ให้นำไข่ดาววางลงบนแครอทอีกครั้งหนึ่งค่ะ และหญิงก็จะเอาเนยสดเค็มนะคะ ปาดลงบนไข่ดาวนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาติของความเค็มหอมเนยแล้วก็มีความเค็มด้วยนะคะ ค่ะ จากนั้นก็วางผักสลัดลงบนไข่ดาวเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ แน่นๆไปเลยค่ะ รับรองนะคะ ถ้าเราใส่เครื่องแน่นๆ ลูกค้าชอบแล้วก็ติดใจสั่งเราซ้ำแน่นอนนะคะ ของหญิงจะมีลูกค้าประจำนะคะ ทานกันทุกวันเลยค่ะ ค่ะ ประกบด้วยขนมปังนะคะ ใช้มีดนะคะ ตัด เป็นทรงสามเหลี่ยมค่ะ สำหรับมีดนะคะ ต้อง เป็นมีดเรียบหรือเป็นมีดเป็นฟันซี่ๆเล็กๆก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมีดเรียบต้องคมนิดนึงค่ะ จากนั้นหญิงจะใช้แซนด์วิช ไข่ดาวปูอัดนะคะ ประกบกับแซนด์วิชแฮมชีสที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปในกล่องค่ะ 1กล่องลูกค้าจะได้ทาน2แบบเลยค่ะ แซนด์วิชสลัดนะคะ ไส้แน่นๆเลยค่ะ รับรองว่าทานมื้อเช้านะคะ อิ่มไปเลยค่ะ หญิงอยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืมติดสติกเกอร์ชื่อร้านด้วยนะคะ จะได้เพิ่มความสวยงามและน่าทานค่ะ จากนั้นให้ห่อด้วยพลาสติกนะคะ สำหรับพลาสติกเป็นพลาสติกสำหรับห่อกล่องแซนด์วิชโดยเฉพาะนะคะ ขนาด 7x9 ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่เลยนะคะ ค่ะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ แซนด์วิชสลัดค่ะ ต้นทุนน้อยนะคะ ทานได้ทุกวันไม่รู้เบื่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยสามารถถามมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหญิงจะทำแซนด์วิชอีก2ไส้นะคะ จะเป็นไส้หมูหยองน้ำพริกเผาไข่ดาวค่ะ แล้วก็ไส้ทูน่านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ